สวัสดีครับ รอบนี้จะพามาดูทุเรียนที่เขาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ สภาพโดยรวม คือ ช่วงที่ผมดูทุเรียนแปลงนี้ครั้งแรกเนี่ย ฝั่งด้านนี้ค่อนข้างออก เรียกว่าหญ้าสูงรก แล้วก็ตามต้นทุเรียนนี่ก็รกเหมือนกัน คราวนี้เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไป ตามแปลงทุเรียนนะครับ แบบยาวเฟ้ยอย่างนี้เลย เรียกว่ายาว คือที่สนใจก็คือเรื่องของยาฆ่าหญ้า เขาฉีดไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับต้นทุเรียนไหม ปัญหามันจะเกิดกับทุเรียนหรือเปล่า แล้วก็ยายี่ห้อไหนที่เขาใช้ฉีดยาฆ่าหญ้าคุมแปลงทุเรียน นี่นะครับ สภาพของเก่าเขาหญ้าแบบสูงๆอย่างนี้เลย ตั้งแบบโหสูงพับ คราวนี้เขาฉีดคุมแบบมันไม่มีผลกระทบกับต้นทุเรียนกับรากทุเรียน แล้วก็ปัญหาเรื่องใบกลับไม่เกิด เรียกว่าฉีดอยู่ดีปกติ ไปดูแปลงนั้น ที่เขาฉีดแบบชนิดที่ว่าเห็นจะๆนะครับ ลักษณะต้น อันนี้คือเขายัง ตรงกลางนี่เขาเพิ่งมาเอารถไถออก รถเครื่องตัดหญ้า ดูสภาพครับ นี่คือหญ้าแบบสูงสูงสูงแล้วก็ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดเอาเลย <coughs> ปัญหาคือคนที่ปลูกทุเรียนเล็กเนี่ย ส่วนมากยาฆ่าหญ้าไม่กล้าฉีดใกล้ คือกลัวถูกรากถูกใบถูกต้น เพราะว่ามันบอบบางแล้วก็เลี้ยงยาก ใช่ไหมครับ แต่เจ้านี้เขาฉีดชนิดว่าคุมไปเลย ปัญหาเกี่ยวกับนี่กอพวกหญ้ากอนะครับ แบบเนี้ย กอใหญ่ๆนี่ตายกัน เรียกว่าค่อนข้างดีอ่ะ ค่อนข้างถือว่าดีเลย คือหญ้ามันสูงบางทีเราตัดทุเรียนเยอะๆเนี่ยมันก็ใช้เวลานานกว่ามันจะตายแล้วก็พอตัดพึบเนี่ยเพียงไม่กี่วันเดี๋ยวครับ เดี๋ยวมันก็กลับคืนมาอีกเพราะว่าช่วงหน้าฝน แต่นี่เขาใช้ยาฆ่าหญ้าฉีด สูงๆอย่างเงี้ยยาฆ่าหญ้าฉีดเฉยปัญหาต้นทุเรียน <coughs> ดูของเขาสภาพใบงามปกติเหมือนเดิมเลยซึ่งยาฆ่าหญ้ากับฆ่าเฉพาะหญ้าจริงๆเลยต้นทุเรียนนี่แบบติดๆอันนี้เขาอาจจะฉีดไม่ถึงนะครับนี่เพราะมันยังมีส่วนหญ้าเขียวๆนิดๆแต่ว่าห่างๆใต้กอมาเนี่ย เหลืองหมด ดูใบทุเรียนเขามันเพิ่งกลางจะแก่ งามเลยครับนี่แบบนี้แล้วก็ หญ้าก็ตายแบบแต่หญ้าต้นทุเรียนก็งามแต่ทุเรียน โอ้เก่ง <coughs> พอดีผม เจอแล้วแหละว่าเขาใช้ยายี่ห้ออะไรสำหรับฉีดทุเรียนเดี๋ยวจะกลับไปถ่ายให้ดูนะครับว่ามันยี่ห้ออะไรตอนนี้เนี่ย คือ เราไม่มีขวดอยู่แต่จะไปให้ดูอีกทีหนึ่งก็ ท้ายๆหน่อย ตอนนี้คือพามาดูเฉพาะ ปัญหาของต้นทุเรียน นี่ ทุเรียนเล็กนะครับนี่ เรียกว่าไม่ใหญ่เลยเขาก็ใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดเอาส่วนตรงกลางเนี่ยเครื่องตัดหญ้าเขาวิ่งได้เขาใช้รถตัด มันง่าย รถวิ่งเข้าได้ส่วนพวกนี้มันวิ่งเข้าไม่ได้ วิ่งเข้าปั๊บมันเจอต้นทุเรียนเขาก็เลย <coughs> ฉีดเอาดีกว่า แต่ข้อดีของมันเนี่ย เนี่ยที่เห็นเนี่ย ใบทุเรียนอะไรทุเรียนเนี่ยไม่มีผลเลย คนฉีดก็ฉีดได้ดีนะครับ เรียกว่าฝีมือ อาจจะมี ถูกใบทุเรียนนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือรอยยาฆ่าหญ้า เนี่ย แต่ส่วนรวมโดยมากเนี่ยก็ไม่มีปัญหานี่2 อาทิตย์ เข้าอาทิตย์ที่2แล้วครับเนี่ยคือผมดูที่แรกเนี่ยเขาฉีดไว้ แต่ว่า เราไม่รู้ปัญหาว่ามันจะ ไปยังไงแค่ไหน แล้วก็กี่วันกี่อาทิตย์มันจะมีผล จนข้ามมาอาทิตย์ที่2นี่แหละครับถึง มาดูผลงานหลังจากฉีดมาอาทิตย์กว่าจะเข้าอาทิตย์ที่2แล้ว สภาพมันต้นทุเรียนเนี่ยมีปัญหามากน้อยแค่ไหนเนี่ย ผลปรากฏดีทุกอย่าง ดูครับ เรียกว่าหญ้าจะครึ่งต้นอยู่แล้ว แต่คนฉีดก็ฝีมือนะครับ ถูกแค่2ใบ ที่เหลือก็นอกนั้นเขาก็เหยียบ หญ้าลงแล้วก็ฉีดกดกดกด แล้วก็ปล่อย ทุเรียนก็อยู่แบบทุเรียน เรียกว่าหญ้าตายเป็นทางเลยครับตามแนวต้นทุเรียน <laughs> สวยด้วยครับ ดี คือปัญหาเรื่องของยาฆ่าหญ้ากับทุเรียนเนาะครับ ที่เคยเถียงกันมานานว่าอย่าฉีดใกล้ต้นทุเรียนนะระวังถูกรากฝอยต้นจะตายนะ แต่มันก็มียาฆ่าหญ้าที่ว่าบางประเภทที่สามารถ ไม่มีผลกระทบกับต้นทุเรียน ใช้ได้ครับดีเลยแหละ หญ้าก็ตายเพราะหญ้า ก็ถือว่างามนะครับ เขาดูแลได้ดีจริง น้ำเขาก็ไม่ได้เดินสายด้วย นานๆทีเขาลากน้ำมาลดให้ทีหนึ่ง ต้นก็ดูแข็งแรงเขียวปกติ งามดีเจ้านี้ ฝั่งนู้นก็เลี้ยงเป็นแถวเลยครับ สวยครับ สวยแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูยาฆ่าหญ้ายี่ห้ออะไรกันต่อนะครับ นี่นะครับ เป็นยาฆ่าหญ้าที่เขาใช้ในฉีดในแปลงทุเรียน ซึ่งผมเห็นสองสวนเขาฉีดกันก็คือ ทุเรียนงามปกติ แล้วก็หญ้านี่ตาย ตายเฉพาะหญ้าจริงๆครับ นี่ ยี่ห้อมัคคยี ประโยชน์เขานะครับ ค่อนข้างหลากหลายครับ ก็ผสมน้ำ 150 มิลลิลิตร หรือ 160 ต่อ 1 เป้ฉีดยา 15-20 ลิตรนะครับ ที่ใช้ ก็ถือว่าดีครับรุ่นนี้ เขาฉีด เขาใช้กันในสวนทุเรียนปกติทั่วไป บางยี่ห้ออื่นเราใช้ไปเรายังกลัวว่ามันจะไปดูดของเรื่องของรากทุเรียน พลอยให้ทุเรียนเราตายไปด้วย แต่ปรากฏว่าเขาใช้มาอาทิตย์กว่าๆ เข้า 2 อาทิตย์แล้ว เราก็ไปตามดูผลงานที่เขาฉีดกันมา ผลปรากฏว่า ต้นทุเรียนเขางามปกติ แต่หญ้าตายเป็นแถบเลย อย่างดีเลยครับนี่ ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ สำหรับคนที่หญ้าสูงๆเนาะครับ ตัดไม่ไหวบางทีเราก็ใช้พวกนี้ช่วยมันก็โอเค ปัญหาทุเรียนกับเรื่องรากกับต้นทุเรียนมันจะได้หมดไป แต่ก่อนเรากลัวๆกันเพราะว่าฉีดแล้วต้นตายต้นโทรมต้นทรุด หายายี่ห้อไหนมันถึงจะฉีดดีถึงจะเหมาะ ก็เห็นๆแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ โอเคเลย ขอบคุณครับที่รับชม